Hollywood Game Night อาทิตย์นี้เหล่าตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาจะพาไปไหนครับเนี่ย
พร้อม เริ่ม
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆพระรามสี่
พระรามสองพระรามหนึ่งพระรามสามพระรามสองพระรามหนึ่งพระรามสาม
เดี๋ยวไม่ไปได้ไหมเดี๋ยวนะเอาไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่ออกคิดไม่ออก
บวชใส่จีวรเป็น
พระ
พระมีคำว่าพระครับ
พระฉัน
แล้วมีในไหนเราทำอะไรมืออยู่
พนม วัดท่าพนม พระพนม พระไหว้พนม พระฉันพนม ไปไปแล้วไม่ออกไปไปไม่ออก
และพบกับความเล่นใหญ่ของ 3 นักร้องที่นักแสดงฮอลลีวูดยังต้องชิดซ้าย
เริ่ม
Baby
เอามะพร้าวมาขูดหน่อยเอามะพร้าว
โจ
Baby Shark นี่เล่นให้เหมือนเขาเรียก Baby Shark แล้ว
อะไรอ่ะ
ฉันอยู่ใน
เร็วคุณพี่เร็วเร็วเร็ว
นี้มานานแล้ว
ผมไม่เล็กนะครับ ผมไม่เล็กนะครับ
อาทิตย์ที่ 16 เมษายนนี้ 20:45 น.ทางช่อง MONO29